นี่ค่ะ คลิปนี้เลข9แล้วนี่ เป็นเลข9แบบหน้าตาแปลกประหลาดนิดนึง แต่ก็ดูเป็นเลข9อยู่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ มาต่อยังไงบ้างไปเลยค่ะ
เลข9แล้วนะคะ เลข9มีอะไรบ้าง จะมีชิ้นที่เป็นโค้งแบบนี้นะคะ โค้งลง นี่โค้งลงที่มีปุ่ม4ปุ่มอยู่ข้างบนนะคะ 1ชิ้นเนาะ แล้วก็ อันที่เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเนี้ยบางๆเนาะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า2ชิ้นนี่นะคะ จะมี8ปุ่ม2ชิ้นนะคะ แล้วก็อันที่เป็นสี่เหลี่ยมทรงสูง นี่มี1ชิ้นนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมี5ชิ้นนะคะ นี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมาต่อตัวก้านเลข9กันก่อนเลยนะคะ แม่ปองใช้สีดำแล้วกัน ก็มาต่อกัน3อัน นี่สลับสีนิดนึง ต่อกัน3อัน เสร็จแล้วเราก็ใช้ นี่สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่นะคะ ปิดข้างบนไว้ มันใช้อันเดียวมันจะบางไปนะคะ ก็เลยเอามาประกบกัน2อันเนาะ แล้วทีนี้เราก็ ใช้สี่เหลี่ยมทรงสูง มาประกบด้านหนึ่ง นี่ด้านนี้ก็ได้ ด้านไหนก็ได้นะคะ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ ให้อยู่ริมไว้ แล้วก็ ใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เอามาต่ออีกด้านหนึ่งให้เว้นตรงกลางไว้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่หลังคาให้มันนะคะ นี่ได้แล้วเลข9ค่ะ <laughs> เป็นเลข9ที่แบบหน้าตา <laughs> เหมือนไอติม นี่เลข9นะคะ ก็ เลข9แล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น คลิปเลข10แล้วนะคะ เดี๋ยวเลข9ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ